<laughs> ทาปากก่อนทุกคนเพราะว่า หน้าสดไม่ได้แต่งตึงเลยเลย ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อไม่โดนหอมกี่โมงตุงห้าใบแดงอู้ขอบคุณค่ะ โดนคือเก่าขอบคุณค่ะ ไม่โดนเท่ากับโดน <laughs> ไม่โดนเท่ากับโดน วันนี้เราแต่งตัวเหมือนเราอยู่ปารีส เราแต่งตัวเหมือนอยู่ปารีสดูฝรั่งเศส อู้ขอบคุณค่ะ แล้วพี่ฝ้ายบอกว่าทำไมอยู่ต่างประเทศหรือยังไงแต่งตัวแบบเนี้ย พี่ฝ้ายพูดอะทุกคน เราก็เลยจะมาฟ้องทุกคน พี่ฝ้ายพูดแล้วพี่ฝ้ายก็หยิกด้วยบอกว่าจะแต่งตัวทำไมนักพูดแบบเนี้ยทุกคน แล้วเราแบบว่าเรารู้สึกแบบเจ็บหัวใจ เราก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วพี่อีฟก็บอกว่า แต่งไปก็ไม่ถวย จะแต่งนำเพื่อพูดแบบเนี้ยทุกคน เราเป็นพยานให้ได้ ว่าจริง แล้วเราตะเตือนตายมาก อดทน ตักเลงนะตักเลงนะของคนเนี้ย <laughs> เราเป็นพยานให้นุ่นได้ จริง จริงเราเป็นพยาน
เดี๋ยวแวะข้างทางก่อนนะ
ห่อโหด คนหยอกเล่น <laughs> ทุกคนแล้วเมื่อคืนเรื่องที่นั่งอะอะไรกันเอาคนที่เม้นแม่ใหม่เมื่อวานเนี้ยเอามาเม้นเด้อยู่ไหน เป็นอะไรกันนัก เรานี่แหละเราอยากไปนั่งบนรถเองเพราะมันรู้สึกแบบสบายมีความแบบ เป็นส่วนตัวมันมีความแบบว่าเราอยากนั่งในรถตั้งนานแล้วแต่ว่า แม่ไม่ให้นั่ง แม่ไหมแนทอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้นั่ง เข้าใจไหมทุกคน เขาคือไม่ไม่ยอมให้ไปนั่ง เออแล้วเมื่อวานเนี้ยรถอะมาจอดอยู่ฝั่งนี้พอดีเราแบบว่าเราแกล้งๆส่องๆเข้าไปเพราะเมื่อคืนเนี้ยนุ่นอะเตรียมหมูหมูจุ่มไป เราอะเตรียมหมูจุ่มไปเราซื้อไปจากที่บ้านเราเอาหม้อไปแล้วเราแบบว่า ถ้าจุ่มบนโรงลิเกเราก็เกรงใจไง นึกออกไหม เออเราก็เลยเราก็แกล้งไปแฮปแฮปไปมองตรงรถแล้วเราบอกว่าอุ้ยไปนั่งในรถดีกว่า เราเนี่ยเป็นคนแบบรีบให้แบบรีบให้พี่อีพี่ฝ้ายแบบไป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 ย้ายไปนั่งในรถกัน เพราะว่าเราจะกินหมูจุ่มปาร์ตี้ในรถ เข้าใจไหม แล้วไปว่าไปพิมพ์ว่าใน เออไปพิมพ์ว่าในไลฟ์แม่ใหม่เนี่ยโอ้โหเกินไปอย่ารักแบบผิดๆได้ปะ รักจริงปะเนี่ยน่าจะไม่ได้รักนะแบบเนี้ย โอ้ขอบคุณตุ้งค่ะขอบคุณค่ะ เอออย่าเลอะเทอะดิ อย่าเลอะเทอะอย่าแบบ หลับหูหลับตาแบบหลับหูหลับตา สักแต่ว่าจะไปว่าคนอื่นสักแต่ว่าจะไปตำหนิคนอื่นเนี่ย เออเลอะเทอะใหญ่แล้ว ใช่เราอะอยากแบบเราอยากไปนั่งในรถเองแล้วแม่บอกเอ้ยจะไปนั่งไม่เอาไม่ต้องหรอกนั่งนี่แหละแต่เราอะคือแบบไม่เอาหนูอยากไปนั่งหนูเอาหมูจุ่มมาหนูอยาก เออ อย่าไปอ่านหนูว่าไม่ได้อ่านแต่ว่าเขาล้ำเส้น ไม่ต้องพิมพ์ว่าอย่าไปอ่านเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากอ่านเลยอะไรพวกเนี้ยรำคาญ รำคาญตาน่าเบื่อน่ารำคาญ จริงหนูไม่ได้อ่านแต่ว่าไป ไปเม้นไปไปแบบ ไปเม้นล้ำเส้นคนอื่นเขาทำไมอ่ะไปเม้นไลฟ์ไลฟ์แนททำไมไปเม้นว่าแม่ในไลฟ์แนทไปเม้นว่าแม่ในไลฟ์แม่ในล้ำเส้นปะ จะไม่ให้อ่านได้ไง จะไม่ให้พูดได้ไง ไม่ใช่เรื่อง เลอะเทอะ อันนั้นมันไลฟ์เขา แล้วไปเม้นเรื่องหนูอย่างเงี้ยไปว่าคนอื่นไปตำหนิคนอื่นไปสักแต่ว่าจะว่าคนอื่น แต่ไปไปไปแบบไปล้ำเส้นไลฟ์คนอื่นเงี้ยจะไม่พูดเลยเหรอ เลอะเทอะ ตลก อย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกว่ารัก เขาเรียกว่าสักแต่ว่าจะพูด เออแนทนั่งงงเลยอย่างเงี้ยจะไม่ให้เราพูดได้ไง เลอะเลอะเลอะเปอะเปื้อนไปหมด วุ่นวายไปหมดวุ่นวายคนนู้นคนนี้เขาไม่ใช่เรื่อง เราก็ต้องพูดดิไปเออ เราไม่ได้อ่านจะพิมพ์ก็ต้องพิมพ์ให้ถูกสิว่าเออเราไม่ได้อ่านอ่ะเราไม่ได้เป็นคนอ่านอ่ะเรา เราเป็นคนอ้าว เราก็ต้องงงสิไปไปว่าคนอื่นว่าปล่อยให้น้องไปนั่งในรถได้ไงนู่นนี่นั่นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร มีมีสติกันหน่อยอย่าแบบหลับหูหลับตาสักแต่ว่าอยากจะไปว่าคนอื่นอยากจะไปนั่นคนอื่นไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ เออ หนูก็ต้องพูดสิไปว่าคนอื่นเขาเรื่องอะไรอ่ะ แล้วเรื่องถ่ายรูปอีก คือทุกครั้งเนี่ยหนูไปถึงโรงลิเกค่ำเพราะอะไร เพราะว่าเราไปงานทุกวันเนี้ยเราก็ไปถึงโรงลิเกค่ำ เราลงมาเนี่ย เราลงมาจากรถเนี่ยทำไมจะต้องมีคนกันเดินขึ้นไป เพราะบางครั้งลงไม่ได้บางครั้งหนูพูดตรงว่ามีคนเอาแต่ใจก็มีเอาแต่ใจหมายความว่าดึงหนูเงี้ยกระชากเสื้อหนูเงี้ยดึงเกาะคอล็อกคอหนูเงี้ย เออถ่ายหน่อยรูปเดียวรูปเดียวมาตั้งไกลเนี่ยรูปเดียวรูปเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกคนเอาแต่ใจ แล้วไปถึงโรงลิเกหน้าที่หนูก็มีเพราะหนูเป็นลูกน้องเขาถูกต้องไหมแล้วเวลาหนูไปงานของตัวเองเนี่ย หนูก็เป็นหนูก็เป็นคณะพ่ออ่ะหนูก็ต้องรีบขึ้นไปทำอะไรอย่างอื่นรีบแต่งตัวรีบแต่งหน้าให้เสร็จเดี๋ยวต้องแต่งหน้าให้พ่ออีก เดี๋ยวจะต้องออกแขกอีก ต้องเออบอกนางลงนางรำว่าลงไปรำนะนู่นนี่นั่น อย่างไปคณะหนูอย่างเงี้ย เราก็ลูกน้องเขาเราไปอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าที่รีบไปแต่งหน้าให้เสร็จ คือเดินลงมาคือจะให้ยืนถ่ายสี่ทุ่มหนูก็ไม่เสร็จสี่ทุ่มหนูก็ยังไม่ได้แต่ง จริงบางคนอะคือแบบ คือแบบบางทีล็อกคออย่างเงี้ยหนูเดินลงจากรถเงี้ยนะเดินลงจากรถเงี้ย ถ้าแบบ อย่างนาอย่างแบบน้องๆไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ลงไปแบบคอยกันคอยอะไรเราเงี้ย ก็เรียบร้อยเลย ถ่ายหน่อยมาถ่ายหน่อยโอ้โหมาอะไรอย่างเงี้ยคือคือเป็นประมาณเงี้ยนึกออกไหม เออ คือเราก็ต้องเราก็ต้องคือเข้าใจอะว่าคือแบบอยากถ่ายคือตอนเลิกเนี่ยหนูหนูนั่งแช่แบบ ให้ถ่ายแบบว่า ยาวๆเลยแบบว่ายาวๆเลยอะคือแบบไม่มีมาแบบ ไม่มีมาแบบ ไอ้นี่เลย นึกออกไหม พี่นุ่นคนถั่วของพี่ เดี๋ยวก่อนนะคนชื่อทรายเป็นอะไร มีอะไรเป็นอะไร อืม เรื่องอะไร เดี๋ยวหาคนชื่อทรายก่อน เดี๋ยวหาคนชื่อทรายก่อน เดี๋ยวหาคนชื่อทรายก่อนทำไม ดึงอะไร เดี๋ยวหาก่อน หาก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเจอกันหน่อยคุณทราย ทำไมจะไม่ออกมาปกป้อง พูดเสมอ พูดตลอด มีใครฟังปะล่ะ อย่าตลก อย่าตลก หาแล้ว หาตัวแล้วแคปแล้ว
หมดแล้วเหรอ เก็บก่อนนะ
โธ่
เออ หาเรื่อง
อย่าตลกคุณทราย
เนทเอาอะไร
ใครที่ปกป้องเราเราก็พร้อมจะปกป้องเสมออะเอาจริง
เอาสัก สอง สอง
ดึงสติวางถุงกาวแล้วไปนอนซะ คุณทราย
ตัว เพราะว่า
วางถุงกาวก่อนแล้วก็ไปนอนพักสักตื่นนึงแล้วก็ค่อยมาเม้นใหม่ ใช่ เรื่องถ่ายรูปคณะหมอลำค่ะ เขาให้ถ่ายขึ้นมาบนเวทีเลย เขาไม่ให้ถ่ายนะ อืม อย่างหนูเนี้ย พอเลิกเนี้ย ศิลปินทุกคนน่ะ เขามานั่งให้ถ่ายเลย คือแบบนั่ง ให้ถ่ายเลย ไม่ต้องเตรียมกระเช้ามานะ คุณทราย ตลกให้มาก เลอะเทอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเลยอะ ไม่ใช่เรื่องเลย ใช่พี่บี บางทีอะเราไม่พูดเลยก็กลายเป็นเหมือนแบบ บางทีเราไม่พูดเลยกลายเป็นว่าแบบ ปล่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เนื้อออกมา เราพูดเสมอไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอะ เราพูดเสมอแหละ เราพูด เออ เราพูดเสมอ เราพูดตลอด ที่เป็น เป็นเรื่องๆ เราไม่ได้เอามารวมกัน ถูกต้องไหม เราก็เคลียร์เป็นเรื่องๆไป อย่างเงี้ย อย่างลงจากรถอย่างเงี้ย หนูก็ต้องรีบไปแต่งตัว รีบไปแต่งหน้า เพราะว่าเราก็มาทำหน้าที่ นึกออกไหม เราก็มาทำหน้าที่อ่ะ พอเราพูดถามว่า โอ้ นู่นแรง นู่นนี่นั่น เราเคลียร์ทีละเรื่อง นึกออกไหม เราเคลียร์ทีละเรื่องเลย ว่าแบบ อย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ย คุณล้ำเส้น เราก็ต้องมาพูด นึกออกไหม คุณล้ำเส้นอ่ะ คุณไป ไปว่าเขาเรื่องอะไรอ่ะ เออ ไปว่าเขาเรื่องอะไรไปว่าในไลฟ์คนอื่นเขาเรื่องอะไรไปว่า แม่เขาเงี้ยแนทก็นั่งงง แม่ไลฟ์อยู่ไปว่า ในไลฟ์แม่เงี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ เออมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ อย่างเล่นลิเกอยู่เงี้ยเราเข้าเรื่องอยู่แล้วเราเป็นตัวเรื่องอยู่เงี้ย เรากำลังทำตัวเรื่องอยู่เงี้ย ทำไมเขาถึงต้องประกาศว่า เดี๋ยวตอนเลิก เดี๋ยวไว้รอถ่ายกันตอนเลิกนะคะ เพราะเขาเข้าเรื่องอยู่คนเนี่ยเขาตั้งใจมาดูลิเกก็มีนึกออกไหม เขาตั้งใจอยากดูอยากดูเนื้อเรื่องอ่ะอยากดูอ่ะอยากนั่งดูอยากขำต่ออยากเอ้ยอยากหัวเราะต่อบางที หัวเราะ <laughs> เดินไปรับรางวัลแล้วก็ถ่ายรูป เขาก็ จะเล่นต่อตอนไหนวะ คุณจะได้ดูต่อตอนไหนวะ แบบเนี้ย นึกออกไหม อืม คือเราขอเลยแบบบางทีแบบคน บางคนเนี่ยมีส่วนแบบ มีเอาแต่ใจก็มีแบบว่าถ่ายก่อนถ่ายก่อนมาถ่ายก่อน ล็อกคอดึงเสื้ออย่างเงี้ยแบบ นุ่นดึงจับอยู่เงี้ยเออแบบว่าเราไม่ไม่ได้แบบเป็นทุกคนหรอกแต่คือแบบว่ามีไงแบบว่าลงจากรถคนถึงต้องกันขึ้นไปแล้วบอกว่าเออเราไปแต่งตัวก่อนนะ ข้าว ข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินกันเลยแบบว่าเออแนทเวอร์ไปเลย แนทเวอร์ไปเลยแบบว่า เออวันนี้ใส่คอเต่ามาเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราหนาว เหวอดิเป็นเราเราก็เราก็เหวออะ เราใจดีมาเยอะแล้วอะ อืมมาถ่ายก่อนดึงแบบ แบบแบบแบบ ดึงเสื้อดึงอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างน้อยรักกันจริงอะเฮ้ย น้องมาถึงโอเค เดี๋ยวเจอกัน พอเราลงมาเราสวัสดีอยู่แล้วเราสวัสดีทุกคนบายบายโบกไม้โบกมือกันทักทายกันอยู่แล้ว นึกออกไหม ดีข้าวไม่ได้กินเลย ข้าวแบบข้าวยังไม่ได้กินเลยแต่ต้องรีบแต่งหน้าก่อน เพราะว่าอะไรเราไปเราก็ไปทำหน้าที่ไง ทุกคนไหม เฮียหมาเฮียหมาเดี๋ยวหาตัวก่อน เฮียหมา ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ตุ้งมาเด้อพี่ๆ ขอบคุณเด้อเราก็ต้องพูดมั่งอ่ะเพราะว่าโอ้โถ เราปล่อยไปอย่างนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ คางหรือตะปู นั่นหน้า นั่นหน้าพี่หรือ นั่นหน้าพี่หรือหนังคางคก เฮียหมา หนูไม่บล็อกหรอก หนูไม่บล็อกเขา ให้เขาได้พิมพ์เราจะได้มีอะไรเยอะๆ ใช่ มันไม่ได้ไงคือเออใช่ เฮียหมาขายหมูหน้าพี่เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ อุ้ยหน้าหมูมันน่ารักไปหน้า หนังคางคก หอมอะก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณค่ะ อ้วนมากเลยค่ะพี่กรกฎาช็อปโอเค พิมพ์มาพิมพ์มา อ้วนมากเลยค่ะพี่เหมือนในนี่เลย ลูกวัวเกิดใหม่ <laughs> คุณกรกฎาช็อป พี่เหมือนในนี่เลย ลูกวัวเพิ่งเกิด <laughs> สี่ห้าเอง ปล่อยเขาใช่ล้ำเส้นเห็นว่าเราแบบไม่อะไรไง พี่เหมือนลูกวัวเพิ่งเกิดเลยเกิดมาก็ร้อยโล <laughs> พิมพ์ก็ช่าง พิมพ์ก็ช่างแต่ละคนใช่ถูกเราก็ อย่างนี้แหละซัน คนอยากมาหาคอมเมนต์ตอบกลับไงเขาจะมาหาคอมเมนต์ได้แถวๆนี้แหละ มีคอมเมนต์เขาก็มีคนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเขาจะได้ไลฟ์ขายของได้จะได้หากับข้าวกับข้าววันหนึ่ง ถือว่าเป็นทานไม่เป็นไรหรอก <laughs> ช่างเขาเถอะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันนะพี่ๆทุกคนเหงาเขาอยากหาเพื่อนเขามาหาได้แถวๆนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวไหมพี่ปี เป็นทานเป็นทานเขาได้ เขาได้พวกเราไปต่อขับเขาก็ได้คนเขาติดตามเพิ่มขึ้นไม่ต้องไปติดตามเขานะ ไม่ต้องไปให้ค่าเขา